อาชีพ Wizard หรือว่านักเวทเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยมมากๆในเกม Tree of Savior Mobile ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่จะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ อาชีพ Wizard จะมาให้เล่นอยู่ด้วยกัน 4 subclass นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ดอยจะพาไปดูนะครับว่าอาชีพนักเวทเนี่ยมันมีคลาสอะไรบ้าง แต่ละคลาสเนี่ยเก่งยังไง แล้วก็เป็นที่นิยมขนาดไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูข้อมูลในคลิปนี้ได้เลยครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard.co.th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามและก็เติมเงินได้ที่ @easycard.game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100% เริ่มต้นเรามาดูสายอาชีพของอาชีพนักเวทนะครับ อาชีพนักเวทถ้าดูจากใน patch ของญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 อาชีพ รวมกับอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพ master นะครับที่เราสามารถดึง skill ของอาชีพอะไรมาใช้ก็ได้ แต่ว่าใน patch ของไทยที่จะเข้าเนี่ยมีอยู่ด้วยกันแค่ 4 อาชีพนะครับ ตัวที่จะยังไม่เข้าก็คือตัว Master Class ซึ่งจุดเด่นของ Master Class ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะ เราสามารถหยิบ skill ของสายไหนมาใช้ก็ได้นะครับ สายอาชีพที่ 2 ที่ยังไม่เข้านั่นก็คือ Linker นะครับ ซึ่งเจ้า Linker เนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆตัวที่จะเป็นตัวป่วนซะมากกว่าตัว damage นะ มี skill link ต่างๆ ที่จะทำให้ศัตรูถูกป่วนได้มากขึ้น รวมไปถึง support เพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้น รวมไปถึงอีกหนึ่งอาชีพที่ยังไม่เข้านะครับ เป็นอาชีพใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเคโรนอสหรือว่าตัว mage สายฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเคโรนอสหรือว่า mage สายฟ้าเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด เป็นตัว damage ที่แรงมากๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เข้านะ การเปลี่ยนอาชีพเคโรนอสเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ตอนเลเวล130 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรง แต่ว่าเราข้ามไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่เข้าใน patch ไทยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวสายอาชีพของนักเวทที่มันเข้าใน patch ไทย patch แรกนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 4 อาชีพ อันแรกก็คือ Wizard สายอาชีพที่ 2 นั่นก็คือนักเวท4ธาตุ Elementalist สายอาชีพที่ 3 นะครับก็จะเป็นนักเวทไฟ Pyromancer สายอาชีพที่ 4 ก็คือนักเวทน้ำแข็ง Cryomancer ก็จะมี 4 อาชีพนี้ให้เราเลือกเล่นนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพมันก็จะเก่งไปแตกต่างกันไปนะครับ จุดเด่นของแต่ละอาชีพก็แตกต่างกัน เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูทีละ skill ทีละจุดเด่นของแต่ละอาชีพดีกว่านะครับ เริ่มต้นเรามาดูกับอาชีพแรกที่เราจะต้องเล่นตั้งแต่เลเวล1นะครับ นั่นก็คืออาชีพ Wizard อาชีพ Wizard เนี่ยมันจะมีสกิล passive ติดตัวอยู่ 2 สกิล สกิลแรกก็คือเวลาเราโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะลด cooldown ของ 3 สกิลแรกลง 1 วินาที นั่นก็คือสกิล Energy Bolt Energy Blast แล้วก็ตัว Magic Missile นะครับ ในส่วนสกิล passive สกิลที่ 2 ของอาชีพ Wizard นั่นก็คือเวลาเรากดใช้สกิลใดๆ มีโอกาส 10%ที่จะทำให้การใช้สกิลนั้นๆ ไม่ต้องใช้ mana หรือว่าไม่ต้องใช้ SP นะครับ ซึ่งยิ่งเราอัพ rank ของอาชีพนี้สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสอีก 2%ในแต่ละ rank ซึ่งถ้าเราดูจาก passive ทั้ง 2 สกิลของอาชีพ Wizard แล้วนะครับ มันทำให้อาชีพนี้เนี่ยออกสกิลได้ถี่ เนื่องจากมีสกิลติดตัวที่จะลด cooldown รวมไปถึงมีโอกาสที่จะไม่ใช้ mana นั่นแปลว่าเราจะยิ่งใช้สกิลได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูที่สกิลแรกนะครับ สกิลกดใช้สกิลแรกคือ Energy Bolt สกิลนี้จะยิงโจมตีไปข้างหน้านะครับ สามารถกดโจมตีได้ 2 ครั้งต่อเนื่อง ศัตรูที่โดนโจมตีก็จะมีโอกาสติดสถานะอ่อนแรงนะครับ ซึ่งทำให้พลังโจมตีลดลง สกิลนี้เป็นสกิลที่ไม่มีธาตุหรือว่าสกิลไร้ธาตุนะ หลังจากที่เรากดสกิลนี้ 2 ครั้งนะครับ เราสามารถ combo ต่อโดยการกดอีก 1 ครั้ง ก็จะเป็นอีก 1 สกิลนะครับ นั่นก็คือ Energy Shock ซึ่งมันก็จะเรียกลูกบอลหล่นใส่หัวศัตรูนะครับทำ damage เป็นวงตามวงของบอลที่หล่นใส่หัว สกิลนี้ถือว่าเป็นสกิลที่ combo กัน แล้วก็มี cooldown ที่ค่อนข้างไวนะครับทำให้เราเอามาจ่าย damage ได้เรื่อยๆ สกิลต่อมาคือสกิล Energy Blast สกิลนี้จะระเบิดพลังรอบๆตัวนะครับทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวโดนโจมตี แล้วก็ถูกผลักกระเด้งถอยหลัง นอกจากนั้นสกิลนี้มีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแรงแรงขึ้น 10%นะครับ นอกจากนั้นสกิลนี้ก็เอาไปใช้ใน arena ได้นะครับทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีด้วยสกิลนี้มี SP ลดลง 8%นั่นเอง สกิลต่อมานะครับ Magic Missile เป็นอีกหนึ่งสกิลไร้ธาตุนะ ซึ่งเป็นสกิลโจมตีเป้าหมายเดี่ยว จะยิง missile ใส่ศัตรู 3 ลูกนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัพ rank ของสกิลนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมี damage กระจายไปหาศัตรูเช่นกัน สกิลต่อมานะครับสกิล Magic Shield สกิลนี้จะทำให้ตัวอาชีพ Wizard เนี่ยมีความถึกมากขึ้นมากๆนะครับ สกิลนี้จะเพิ่มโอกาสบล็อกเพิ่มขึ้น 15%รวมไปถึงได้รับ damage ลดลง 30%ซึ่งมันจะมีสกิล combo ก็คือสกิลซูเปอร์โนวานะครับ ก็คือระหว่างที่เราใช้โล่เนี่ย ถ้าเราเก็บ stack ครบ 20 stack เราจะสามารถกดซูเปอร์โนวาได้ ซึ่งมันจะระเบิดพลังออกไปโจมตีศัตรูรอบๆนั่นเองนะครับ มาต่อกันด้วยสกิลสุดท้ายของสายอาชีพนี้นะครับ นั่นก็คือสกิลธาตุดิน Earthquake สกิลนี้ของดี PVP เลยนะครับ สกิลนี้จะยกศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเรายกศัตรูที่ติดสถานะอ่อนแรงอยู่จะลด cooldown ของสกิลนี้ลง 3 วินาที นอกจากนั้นถ้าเราโจมตีด้วยสกิลนี้โดนศัตรู 5 ตัวขึ้นไปเนี่ย มันจะลด mana ในการใช้สกิลนี้ลง 50%รวมไปถึงลด cooldown ลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นยังจะคืน mana ให้อีก 50%ด้วย เรียกได้ว่าถ้าใช้สกิลนี้ใน PVP แล้วโดนศัตรู 5 ตัวขึ้นไปเนี่ย แทบจะใช้ได้รัวๆศัตรูลอยรัวๆอาจจะไม่ได้เล่นเลยก็ได้นะครับ ต่อมาอาชีพที่2นะครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเป็นอาชีพตัวอวยตัวโกง ตัวที่ได้รับความนิยมประมาณหนึ่งในสายอาชีพของนักเวท นั่นก็คือนักเวทสี่ธาตุ Elementalist นั่นเองนะครับ Elementalist เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวอาชีพที่มี damage เยอะมากๆนะครับจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมก็เรียกได้นะด้วย skill ที่เป็น skill หมู่วงกว้างจ่าย damage ได้อย่างรุนแรงนะครับจึงเป็นอาชีพที่คนค่อนข้างจะนิยมนะครับสามารถเอาไปลงได้ในหลาย ๆ คอนเทนต์นะ ถ้าจะมีจุดอ่อนก็น่าจะเป็นเรื่องคอนเทนต์ PVP ที่อาจจะดูไม่ค่อยเก่งเท่า PVE รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อหลัก ๆ เลยก็คือ Elementalist เนี่ยใช้ mana หรือว่า SP เยอะมาก ๆ นะครับ นั่นแปลว่าเราจำเป็นจะต้องทำ mana regen ให้กับน้อง Elementalist ค่อนข้างเยอะ เพื่อจะให้ได้จ่าย damage ได้อย่างเต็มที่ทีนี้เรามาดูตัว skill passive ติดตัวของอาชีพ Elementalist นะครับ skill แรกก็คือทุกๆ ครั้งที่เราฆ่า monster ได้นะครับ มันจะสุ่มได้ buff ธาตุซึ่งมันอาจจะออกธาตุอะไรก็ได้นะ เป็น buff 15%เป็นเวลา 10 วินาที ซึ่ง 15%ถือว่า buff ขึ้นมาแรงมากนะครับ แม้มันจะ random ธาตุก็ตาม แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เราอัพคลาสของคลาสนี้เราอัพ rank ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ความแรงของ buff เพิ่มขึ้นอีก 3%นะครับ เรียกได้ว่าแรงวัวตายควายล้มเลยต่อมา skill passive skill ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือการ stack ธาตุนั่นเองนะครับ หรือว่า Elemental Stack ทุกๆ ครั้งที่เราใช้ skill ธาตุต่างกันนะ เราจะเก็บ stack เพิ่มขึ้น1 stack เช่น ถ้าเราใช้ skill ธาตุลมแล้วไปต่อด้วยธาตุไฟ เราจะได้เพิ่ม1 stack จากไฟกลับมาลมก็ได้เพิ่มอีก1 stack หรือว่าจะกลับไปน้ำก็ได้เพิ่มอีก1 stack แต่ว่าถ้าเราใช้ธาตุซ้ำกันเนี่ยมันจะลดลง2 stack นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้น้ำแล้วเราใช้น้ำซ้ำเนี่ย stack มันจะลดลง2 stack แล้วก็ในทุกๆการเก็บ stack นะครับจะมีความแรงของ damage เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นอีก 2%แล้วก็สามารถเก็บ stack สูงสุดได้ 10 stack นะครับนั่นแปลว่าความแรงเพิ่มเติมจะเพิ่มขึ้นอีก 20%เลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าเราเก็บ stack ครบ 10 stack แล้วนะครับมันจะอยู่ในสถานะ Max Stack ซึ่งจะทำให้เราสามารถใช้ skill พายุ 4 ธาตุหรือว่า Elemental Strike ได้นะครับ skill พายุ 4 ธาตุเป็น skill ที่แรงที่สุดของอาชีพ Elementalist นะครับ คล้ายๆกับจะเป็น skill ulti ก็ว่าได้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีว่ารายละเอียดของ skill นี้มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปดู skill อื่นๆทีละ skill skill แรกนะครับ skill ธาตุไฟชื่อว่า Fireball skill นี้จะโจมตีเป็นธาตุไฟใส่ศัตรูสามารถใช้ได้ 2 ครั้งต่อเนื่องนะ skill ต่อมา skill ที่ 2 เป็น skill ธาตุน้ำแข็งนะครับ Freezing Sphere skill นี้จะเรียกลูกบอลน้ำแข็งออกมาโจมตีใส่ศัตรูด้านหน้าเป็นแถวตรงนะครับ ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสติด frozen หรือว่าติดแช่แข็งด้วย skill ต่อมาเป็น skill ธาตุสายฟ้า Electrocute นะครับ เราจะเรียกสายฟ้าออกมาโจมตีใส่ศัตรู ซึ่งมันจะสามารถโจมตีชิ่งใส่ศัตรูหลายตัวได้นะ สกิลต่อมาเป็นสกิลธาตุดินนะครับ Storm Dust มันจะเรียกพายุทอร์นาโดขึ้นมาโจมตีใส่ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับศัตรูที่โดนโจมตีก็จะเป็น area แถวๆรอบๆตัวพายุ สกิลต่อมานะครับ Elemental Burst สกิลนี้จะปล่อยลำแสงออกไปข้างหน้าโจมตีใส่ศัตรูทุกๆ 0.5 วินาทีนะครับธาตุของสกิลนี้จะขึ้นอยู่กับสกิลติดตัวของเรานะครับ นั่นก็คือ Elemental Amplifier ก็คือมัน buff ธาตุไหนให้เราสกิลนี้ก็จะเป็นธาตุนั้น แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีผล buff ของธาตุใดๆเลย สกิลนี้จะกลายเป็นสกิลไร้ธาตุนะครับ แต่การอัพ rank สกิลนี้นะครับจะมีสกิลเสริมที่จะทำให้สกิลนี้เป็นสกิลที่โจมตีเป็นชนะธาตุตลอดเวลา นั่นแปลว่ามันจะการันตีชนะธาตุทำให้สกิลนี้แรงมากๆนะครับมาต่อด้วยสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลที่แรงที่สุดนั่นก็คือพายุสี่ธาตุ Elemental Strife สกิลนี้เป็นสกิลที่แรงมากๆนะครับ ขอบเขตก็กว้างประมาณหนึ่ง มันจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง 11 ครั้ง ธาตุสายฟ้า 8 ครั้ง แล้วก็ธาตุไฟ 1 ครั้งนะครับ damage อยู่ที่ 460%นะครับ เราก็คูณ 20 ครั้งเข้าไป เรียกว่าแรงแบบหายไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือสกิลนี้มันจะต้องยืนร่ายนะครับ รวมไปถึงสกิล Elemental Burst เมื่อสักครู่ด้วย เราต้องยืนร่ายนะ ถ้าเราขยับมันก็จะสิ้นสุดการร่ายไปนะครับ นอกจากนั้นเงื่อนไขในการใช้สกิลนี้ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราจะต้องเก็บ stack Elemental Stack ให้ครบ 10 ครั้งก่อนถึงจะใช้ได้ ส่วนการใช้เนี่ยมันก็จะลงเป็นพื้นที่นั่นแปลว่าถ้าศัตรูเดินหลบหรือว่าเดินออกจากพื้นที่ที่เราใช้สกิลมันก็ไม่โดน damage นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อดีของอาชีพ Elementalist ก็คือ damage ที่มีมากมายมหาศาล แต่ก็ต้องแลกมากับข้อเสียก็คือมันใช้ mana เยอะมากๆ รวมไปถึงสกิลที่แรงมากๆ อย่าง Elemental Strife แล้วก็ Elemental Burst เนี่ยเป็นสกิลยืนร่าย ซึ่งมันจะร่ายเป็นพื้นที่ด้วยนะ แปลว่ามันสามารถเดินออกจากพื้นที่ของสกิลได้นั่นเอง อาชีพต่อมาเรามาดูที่ mage ไฟหรือว่า Pyromancer นะครับ มาดูที่สกิลติดตัวของน้อง mage ไฟกัน สกิล passive อันนี้เป็น Pyromancer Mastery นะครับ ก็คือถ้าเราฆ่า monster ด้วยท่าสกิลไฟของเราได้นะครับ monster นั้นจะระเบิด damage ออกมาโดนศัตรูข้างๆนะครับ ยิ่งเรา rank up ตัวคลาสของ Pyromancer เยอะขึ้นเท่าไหร่ damage ตัวนี้ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณระเบิดใส่ตัวที่ใกล้จะตาย มันก็จะระเบิดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้อาชีพ Pyromancer หรือว่า mage ไฟเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เคลียร์มอนในดันได้ดีมากๆนะครับ อีกหนึ่งสกิลติดตัวก็คือ Magic of Flame นะครับ หรือว่า stack damage ไฟนั่นเอง ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาหรือว่าโจมตีด้วยสกิลเนี่ย มันจะ stack damage ไฟขึ้นไปเรื่อยๆ สูงสุดได้ 250 stack นะครับ ถ้าเรา stack ครบ 250 stack เมื่อไหร่ เราก็จะสามารถใช้สกิล1สกิลได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีหลังนะ มาเริ่มดูสกิลกดใช้สกิลแรกนะครับ ก็คือสกิล Fireball เป็นสกิลโจมตีธาตุไฟเหมือน Elementalist นะครับ สกิลที่ 2 นะครับ Flame Ground เป็นสกิลธาตุไฟวางพื้นทำ damage ต่อเนื่อง สามารถกดใช้ได้ 2 ครั้ง สกิลต่อมาสกิล Hellblaze นะครับ จะทำการโยนลูกไฟออกไปแบบสุ่มๆ รอบๆตัวนะ สกิล combo ต่อเนื่องก็คือสกิล Flare นะครับ สกิลนี้จะดีดนิ้วทำการโจมตีใส่ศัตรูทำ damage หมู่นะครับ ถ้าศัตรูที่โดนโจมตีติดไฟไหม้อยู่ก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun นะครับ สกิลนี้ถ้าใช้ใน arena เนี่ยก็จะเป็นการลด mana หรือว่าลด SP ของศัตรูลงด้วย สกิลต่อมานะครับ Meteor เป็นสกิลที่ค่อนข้างแรงของ mage ไฟนะครับ มันจะสุ่มเรียก Meteor ลงมา 10 ลูก ซึ่งแต่ละลูกก็ damage แรงมากๆถึง 588%แต่ข้อเสียก็คือมันสุ่มพื้นที่ที่มันจะลงรวมไปถึงเราจะต้องกดค้างไว้นะครับ ไม่สามารถเดินไล่ได้ แต่ถ้าเราอัพ rank class ไปสุดที่ rank 6 แล้วนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบของ Meteor เป็นการเรียกอุกกาบาตมาลูกเดียวนะครับทำ damage 754%ก็คือลงมาทีเดียวโดนเน้นๆ จุกๆ ไปเลยนะ สามารถเอาไปใช้ล่าบอสหรือว่าเอาไปใช้เล่นตีคน PVP ก็ได้นะครับ ต่อมาสกิลที่ 5 นะครับ สกิลนี้ก็จะสุ่มโยนลูกไฟออกรอบตัวเหมือนกันคล้ายๆกับสกิลที่ 3 นะ ก็ทำ damage ได้ดี แต่ว่าเราก็ต้องเดินเข้าหามอนเหมือนเดิม มาต่อที่สกิลสุดท้ายหรือว่า Flame Incantation นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ buff ไฟนะครับ ถ้าเรามี stack ที่บอกไว้ตอนแรกครบ 250 stack เราจะสามารถใช้ตัวสกิลนี้ได้ ซึ่งมันจะเพิ่ม damage ให้เราเยอะมากๆนะครับ ถึง 100%เป็นเวลา 20 วินาที ก็เรียกว่ามันคือ buff double damage นั่นเองนะครับ แรงมากๆนะ ถึงแม้ระยะเวลา buff จะแค่ 20 วินาที ก็เรียกได้ว่า mage ไฟเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นอาชีพที่มี damage เยอะนะครับ เคลียร์มอนได้ไวมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ damage ไฟก็เล่นได้ไม่ผิดหวังนะครับ อาชีพต่อมาสายที่ 4 ก็คือนักเวทน้ำแข็งหรือว่า Cryomancer นะครับ Cryomancer เนี่ยก็เหมือน mage น้ำแข็งในหลาย ๆ เกม จะมีจุดเด่นที่สกิลน้ำแข็งที่จะแช่แข็งศัตรูหรือว่า slow ศัตรูนะครับ มันเลยทำให้นักเวทน้ำแข็งนะครับเป็นนักเวทที่เก่ง PVP ที่สุดในบรรดา 4 สายนี้ เริ่มต้นเรามาดูสกิล passive ของอาชีพ mage น้ำแข็งหรือว่า Cryomancer กันก่อนนะครับ สกิลติดตัวของอาชีพ Cryomancer เนี่ยก็คือเวลาเราโดนโจมตีจะตาย มันจะแช่ตัวเองไว้ในน้ำแข็ง 2 วินาทีนะครับ ระหว่างนั้นเราจะไม่โดน damage หลังจากนั้นมันจะฟื้นคืนชีพมาด้วย HP 15% นะครับ ถ้าเราอัพ rank ของคลาสนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็คือจะเพิ่มการ Recovery เพิ่มขึ้น 6%ต่อ rank สมมุติว่าเราอัพถึง rank 6 ก็คือเราจะได้ฟื้นฟูทั้งหมดถึง 51%เลยทีเดียวนะครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเวลาจะตายก็แช่ตัวเอง แล้วก็ฟื้นคืนชีพด้วยเลือดครึ่งหลอดนั่นเองนะครับ ต่อมาดูสกิลกดใช้สกิลแรก Ice Bolt นะครับ ยิงน้ำแข็งใส่ศัตรู1เป้าหมาย การันตีแช่แข็ง 100%นะครับศัตรูที่โดนโจมตีจะติดแช่แข็ง สกิล combo ต่อมาก็จะโปรยน้ำแข็งใส่ศัตรูทำ damage เป็นพื้นที่ทำ damage ต่อเนื่อง สกิลที่ 2 ก็เหมือนสกิลของเอเลนะครับ ก็คือเรียกลูกบอลน้ำแข็งออกมากลิ้งไปข้างหน้าทำ damage ใส่ศัตรูเป็นพื้นที่ด้านหน้าทำให้ศัตรูมีโอกาสติดแช่แข็ง สกิลที่ 3 Ice Spike ก็จะเรียกตัวหอกน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นนะครับ โจมตีใส่ศัตรู มีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งนะครับ การอัพ rank ของสกิลนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะมีสกิลที่เพิ่มโอกาสการติดแช่แข็งให้ศัตรูนะครับ รวมไปถึงทำให้ศัตรูติด slow ด้วย สกิลที่ 4 Frost Pillar เสกเสาน้ำแข็งขึ้นมาทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูมีโอกาสติดแช่แข็งเช่นกันนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับ Snow Rolling สกิลนี้จะปั้นลูกบอลหิมะ แล้วก็เดินกลิ้งไปบนลูกบอลหิมะนะครับ โจมตีใส่ศัตรู เป็นสกิลที่อาจจะลำนานไปนิดนึงนะ กว่าจะปั้นลูกหิมะได้ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันสามารถพาตัวศัตรูเนี่ยติดไปกับลูกหิมะได้สูงสุด 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่จ่าย damage ได้ดี แล้วก็ฮาๆดีนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าจะให้สรุปว่าคลาสไหนใน 4 คลาสนี้ดีที่สุดก็คงต้องแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันก็เด่นไปแต่ละแนว แต่ถ้าถามผมว่าในช่วง patch แรกที่ยังไม่มี Master Class เข้ามา แล้วเราจะเลือกเล่นอาชีพเดียวไปก่อนเนี่ย ผมก็อาจจะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทาง Elementalist นิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะค่อนข้างเล่นง่าย damage จ่ายดี แล้วก็มี damage หมู่ให้ใช้ด้วยแต่สุดท้ายท้ายสุดเกมนี้เราก็จะต้องเก็บสกิลให้ครบทุกคลาสอยู่ดีนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเราสามารถสลับคลาสไปเล่นคลาสไหนก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราลงดันเราอาจจะเล่น mage ไฟก็ได้ หรือว่าถ้าไป PVP เราอาจจะเปลี่ยนเป็น mage น้ำแข็งก็ได้นะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยังหาหินสกิลได้ไม่เพียงพอ เราก็อาจจะโฟกัสที่อาชีพหนึ่งไปก่อนรวมไปถึงถ้าตอน Master Class เข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถหยิบสกิลของแต่ละสายมาใช้ได้ เราก็จำเป็นจะต้องอัพสกิลของแต่ละสายให้เต็มทุกสายอยู่ดีนะครับ หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะเล่นอาชีพนักเวทหรือว่า Wizard นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันนะตอนเซิร์ฟไทยเปิดดอยเล่น Elementalist แน่นอนนะครับ